เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปกินบุฟเฟ่ทะเลเผาที่ใช้ซีฟู้ดไซส์ยักษ์ๆกันแบบนี้นะฮะทุกคน ก่อนจะพูดอะไรไปเยอะอยากให้ดูขนาดของเขาซะก่อน
อ๋อกั้งตัวบะเอขนาดนี้
และที่สำคัญนะฮะที่นี่เขามีกุ้งแบบเป็นๆปูแบบสดๆ ให้จับน็อกได้เองแบบนี้เลยนะฮะลายบุฟเฟ่คือโคตรอลังการ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่นี่คือกินได้ไม่จำกัดเวลาด้วย ที่ส่วนตัวผมชอบนะมาถึงเขาให้ สอง เตาแบบนี้เลย จะเป็นเตาหมูกระทะกับเตาทะเลเผานะฮะร้านเขาจะชื่อว่าหายเซียนนะครับอยู่ตรงถนนเทพารักษ์ตรงข้ามกับโรงพยาบาลบางนาห้าครับทุกคนนอกจากซีฟู้ดเผาแล้วเขายังมีหมูกระทะให้ด้วยนี่ดูลายหมูกระทะเขาซะก่อนโอ้โหจัดเต็มมากของกินเล่นนี่อย่าเรียกว่าของกินเล่นเลยให้มาแบบจัดเต็มแบบนี้เลยนะฮะแต่ราคาที่บอกไปเขาไม่ได้รวมเครื่องดื่มนะฮะเพิ่มอีก ยี่สิบเก้า บาทเป็นเครื่องดื่ม refill เลยส่วนตัวผมชอบน้ำจิ้มที่นี่มากกินกับซีฟู้ดคือโคตรเข้าเอาจริงๆลายบุฟเฟ่เขานะพูดอีก สาม วันก็ไม่หมดใครอยากตามไปลองนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดพิกัดไว้ให้ในคอมเมนต์วันนี้มายั่วน้ำลายแค่นี้ละฮะ bye bye